สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้จะมารีวิวคันนี้นะครับ อยู่ข้างหลังผมนะ จะมารีวิวทดลองขับขี่ให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือสองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีรถเข้ามาใหม่แบบนี้ จะได้เห็นก่อนใครนะ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลา เอากับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ วันนี้พามารีวิวคันนี้นะครับ เป็น ISUZU RODEO นะครับกระบะ แคบนะสเปคแคบคันสีดำนะคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับ บ้านหนองบัวแก้วนะ มารีวิวกันแบบละเอียดตามสไตล์ช่องช่างบินให้ชมกันอีกแล้วนะครับป้ายทะเบียนจังหวัดสุโขทัยนะครับคันนี้บม 8060 นะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ภาษี 2569 นะครับ 23 มค 2569 นะครับบม 8060 จังหวัดสุโขทัยนะครับ สีดำนะครับคันนี้ มาเดี๋ยวมาดูในเล่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ วันจดทะเบียนนะครับ 23 มกราคม 2539 นะครับคันนี้ปี 39 นะ เครื่อง 2005 นะครับคันนี้ ดีเซลนะครับ สีดำสีตรงเล่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันดีกว่า รีวิวกันแบบละเอียดตามสไตล์ช่องช่างบินอยู่แล้วนะ อันนี้สีดำนะครับคันนี้เขาแต่งใส่ล้อแม็กมานะ เขาแต่งใส่ล้อแม็กมานะครับ สีดำนะครับสีเงามากนะ สีน่าจะเก็บสีมาใหม่นะ สีน่าจะทำมาใหม่น่าจะเงามากนะครับ ฝั่งคนนั่งข้างนะครับ คอนโซลใช้ได้ เบาะโอเค ไปดูฝั่งคนขับกันบ้าง ใครที่สนใจก็มาดูรถได้นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ อำเภอหล่มเก่านะ บ้านหนองบัวแก้วนะครับ สีดีเลยครับคันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ มียางอะไหล่ด้วยนะครับ รอบๆคันก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในนะครับทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดราคานะ นี่นะครับไฟท้าย ช่างบินก็จะถ่ายให้เห็นเลยนะครับ ภายนอกโดยรวมถือว่าโอเคครับคันนี้ สวยเลย เงางาม ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กัน เดี๋ยวขอเอาเล่มไปด้วยแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวหายนะครับ ครับภายใน ภายในก็โอเคครับคันนี้ เบาะดี เบาะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมา โอเค สตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่กุญแจมานะครับ ลองสตาร์ทก่อน ติดแล้ว ติดง่ายแอร์เย็นนะครับวันนี้ แอร์เย็นเลยนะ โอเคไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไม่ขึ้นแต่ว่าวัดรอบไม่ขึ้นนะครับคันนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับคันนี้ แอร์เย็นนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับคันนี้ สามารถมาดูรถด้วยตัวเองได้นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่านะครับบ้านหนองบัวแก้วนะ ภายในก็เย็นสบายนะครับคันนี้ เบรกก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมขอจอดด้านหน้าดูเครื่องยนต์สักหน่อยแล้วกัน ก็สำหรับ ISUZU RODEO คันนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาทนะครับสำหรับโฟนะ ใช้ไม่ได้นะครับเกียร์โฟนะครับใช้ไม่ได้นะครับ แต่ปกติใช้งานได้เลยนะ เกียร์ปกติใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าโฟใช้งานไม่ได้นะ ก็เปิดราคาไว้ที่ 85,000 บาทนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปรออ่านคอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ใครที่เล่นไลน์นะครับ ก็จะได้เปรียบเขาหน่อยนะ ก็คือสามารถสแกน QR code ด้านหน้าจอตรงนี้นะครับ ก็สามารถแอดเป็นเพื่อนในไลน์มาโดยตรงได้เลยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์สามารถแชทสามารถส่งรูปวิดีโอคอลต่างๆ ได้โดยตรงกับช่างบินรถมือสองเลยนะครับ นี่นะก็สแกน QR code ด้านหน้าจอนี้นะครับ เปิดมาในไลน์นะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนกดตรง QR code แล้วก็สแกนหน้าจอได้เลยนะครับ